สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมในช่อง Beble Channel นะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Seven Deadly Sins Grand Cross หรือเกม 7 บาปนะครับ โดยกิจกรรมตอนนี้นะครับ มีกิจกรรม collaboration นะครับ เรื่องผู้กล้าโล่ผงาด รู้สึกว่าตัวที่จะเก่งที่สุดในตู้นี้นะครับ คือฟิโทเรียนะครับ โคตรจะน่ารักเลยครับทุกคนเฮ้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 ไม่พูดมากไปเปิดกันเลยดีกว่า เราจะเปิดทั้งหมด 1,200 เพชรนะทุกคน ซึ่งผมเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทุกคน ซึ่งไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เกลืออีกแล้วครับทุกคน ไม่ต้องสืบ ไม่น่าออก skip ดีกว่า รู้อยู่แล้วแหละ โอเค ไม่น่าออกหรอก skip เลยแล้วกัน ผมควรดีใจไหมครับทุกคน ผมเปิดมา200กว่าเพชรเพิ่งจะได้ตัวแรก SSR ตัวแรกนะทุกคน ฮัลโหล เกมนี้มันจะเกลือเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เกิน ควรดีใจไหมทุกคน โอ้ เกลืออีกแล้ว เหลือจะเชื่อ โอ้ อันนี้ก็เกลืออีกแล้ว ฆ่าแม่ง
Stop it. Get some help.
เกลือ แน่นอน ไม่ต้องสืบ นี่ไง เจริญครับพี่น้อง ไหนดูสิจะได้ตัวอะไร300เพชร ก็ยังดีที่ได้ตัวนี้ ยังใช้งานได้ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมไปเก็บตั๋วมาเพิ่มนะ ไปลุยกันต่อ ด้วยตั๋วฟรี ไอ้ยา ตั๋วฟรีนี่มัน มีฝนดาวตกมาด้วยเว้ย นี่แหละทุกคน เราได้แน่นอนตัวหนึ่ง แต่ขอสองได้ไหมล่ะ ให้พี่ได้ชื่นใจหน่อย ไม่สองก็สามก็สี่ตัว ตอนนี้พี่ท้อมากเลย ตัวเดียว ไปลุ้นกันเถอะครับทุกคน ก็คือตัว rate up หน้าตู้จะมีสองตัวนะทุกคน มีพี่โซเลียกับอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ชื่ออะไรนะ ลุ้นครับลุ้นลุ้นตัวที่เท่าไหร่ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นี่แหละ
この程度とは。妥協しに
เฮ้ย
見せてください。
กราสนะ ชื่อกราส โอเคทุกคน ตัวหน้าตู้ เราได้ครบแล้วนะครับ Not bad not bad นี่ครับทุกคนก็ตัวหน้าตู้ก็จะมี2ตัวนะครับ ฟิโทเรียกับกราส ซึ่ง เราจะเอา ตัว collaboration ให้ครบทุกตัวนะทุกคน 1,200 เพชรมันต้องครบแหละ หรือเปล่า ไปกันต่อ ดูทรงแล้ว ฆ่าแม่งเลยแล้วกัน ไอ้ยา มาหนึ่งเว้ย คือถ้ามันได้แพ้นะคน คือถ้าพระเอกแพ้นะทุกคนก็คือมีโอกาสที่เราจะแตก สูงมากๆ เฮ้ย2โลติดแล้วนะเฮ้ยไม่ออกอะนี่ไง แปลงร่าง สวนไปหนึ่งที อย่างนี้คือ1ตัวนะทุกคน ได้แน่นอน1ตัว SSR ฟาดไปเลย แตก โอ้โห แล้วคือแตกลุง ให้กูลุ้นด้วย คือลุ้นแค่กูลุ้นแค่นี้กูก็เหนื่อยแล้ว ต้องมาลุ้นกับ การแตกลุงอีกเหรอ มึงจะมาหา เหรอ ไอเวน แตกลุงไม่พอ แตกจริง กูเนี่ยแตก เริ่มร้อนแล้วครับทุกคน ผมเริ่มจะทนไม่ไหวละ ไป กดกันไปยาวๆทีนี้สคริปต์ละ Let's go เฮ้ยทุกคนมันเกลือไปไหมเนี่ยมันถึงการันตีแรกนะทุกคน600เพชรครึ่งทาง เราจะเลือกยังไงก็ต้องเลือกฟิโทเรียนะทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว เอาละไปกันต่อยาวๆ Let's go มึงมาอีกแล้วเหรอ2ตัวนะเฮ้ย ตอนนี้ผม ไม่รู้สึกว่า จะดีใจดีไหม หรือควรดีใจดีหรือไม่ดีใจดี เยี่ยมไม้ครบนะ6ตัวเฮ้ย คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ไอเวน300
เฮ้ยทำไมได้ตอนนี้วะ
ไหนมึงบอกว่างานนี้เราจะรวยไง
ทำไมได้แค่200ล่ะครับ
ก็ระบบมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าระบบเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่ตัดอ้อยดีกว่า
หมดแล้ว คำว่าดีใจ ไม่มีอีกแล้ว30 โลสุดท้าย มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้านะ ASR เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ
ไป ออกไปเลย
เราควรต้องเลือกนะโอภูมินะทุกคนเพราะว่า อีก2ตัวมันมีแจกฟรีนะทุกคนฮะเพียงแค่เล่นกิจกรรมนะครับ เป็นไงครับทุกคนสำหรับคลิปกาชา EP นี้นะครับผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแม่งโคตรเกลือเลยเหลือจะเชื่อ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับผมวู้ฮู้ ไม่น่าดีใจเลย